สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้ว ปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร PUBG สุดคุ้มนะครับ เติมได้ราคาละ1ครั้งนะครับต่อเลข ID นะครับผม ผมจะมาสุ่มชุดอันนี้นะครับวันนี้ นี่ PUBG Pro League นะครับ เรามีงบอยู่ที่ 4,672 UC นะครับ รอบนี้ก็ประหยัดนะครับ ประหยัดต้องประหยัดเรามีน้อยใช้สอยน้อยนะครับ ไม่รอช้าครับไป เราไปลุยกันเลยดีกว่า ปัง นี่กับผมได้นะตบโชว์ FC หน่อย พี่ปองไม่ได้เล่นนะพี่ปองมาหนึ่งหนึ่งอะไรกับผม <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย ตั๋วฟรีอีสปอร์ต <laughs> โอ้โหได้ไหมเนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โหอะไรวันนี้เสื้อยืดเต็มไปหมดเลยนึกว่าสำเพ็ง ไปต่อไปต่อ มาแล้วโอ้โหต้องมาแล้วครับผมนะจุดนี้นะครับ <laughs> เอ้าโอ้โหแต่ดีใจนึกว่าชุดถาวร ไม่ใช่ชุดรายวันชุดเช่านี่หว่า นะครับใครสนใจนะครับเติมเงิน PUBG ราคาถูกนะครับก็แอดไลน์ @topupgamer เลยนะครับ ตบพี่โชว์ไง <laughs> เอาพี่เราพวกกัน เราจะไม่ทำให้ใครอับอายไข่ขี้ด้า ออกสื่อ โอ้โห มันไม่มาเลยอ่ะมันออกยากจังวะนี่กล่องอะไรเนี่ย กล่องนี้ ต้องมาแล้ว มาโอ้โหกระทะ กระทะ เสื้อครับผม ไม่มาเลยว่ะทุกคน แล้วครับ Top Up Gamer เติมชัวร์เติมไวจ้าใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ สวัสดีครับพี่ไผ่สวัสดีครับ ผมจะได้ไหมเนี่ยวันนี้ทุกคน ผมว่านะ ว่าแม่งไม่ได้ว่ะ ดูจากทรงแล้ว เฮ้ย มา โอ้โหธรรมดา โอ้โห วันนี้มากับดวงครับ คุณผู้ชมทุกคนนะครับผม <laughs> ได้แล้วครับ เอาเงินเหลือตั้งเท่าไหร่เนี่ย 2,500 UC แล้วใส่โชว์ซิชุดเมื่อกี้ ขอใส่โชว์หน่อยปะ นะ เอาไงเดียวทุกคน มันเหลืออยู่ 2,500 เราไปเปิดอะไรกันดีอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไอตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย M4 เฮ้ย เกินเรื่องว่ะ เฮ้ย ไอ้แค่ M4 สวยสัตว์ ของมันต้องมาแล้วว่ะทุกคน ไม่ได้แล้วว่ะ ของมันต้องมาแล้วครับผม มันต้องมา ของมันต้องมา ไปเลยครับ ของมันต้องมาครับ M4 อย่างสวย ไปครับ ยาว ผมรู้แหละ มันจะออกอะไรอ่ะ ในรอบนี้นะ เชื่อผมนะ ระเบิด รอบนี้ออกระเบิดแน่นอน คอยดู เฮ้ย ไม่ใช่ระเบิด ไม่ใช่ระเบิด รอบนี้ออกไอ้นี่ ไอ้เครื่องไอพ่นอ่ะ ไอพ่นแน่นอน บอกเลย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อมขี้ไอพ่นใส่หน้าผมเลยครับ ผมว่าไอพ่น เอ้ย เอ้า <laughs> ระเบิดจริงวะ อะไรวะ เอาหัวมาแล้ว เอาหัวมาแล้ว ไปครับ โอ้โห โอ้โห อีกกี่ UC วะเนี่ย มันเท่าไหร่อ่ะ ทั้งหมดมันเท่าไหร่เนี่ย ดูตรงเครื่องหมายอะไรเอ่ย ตรงไหนอะครับ เนี่ยเหรอ ประมาณ โอ้โห ไอ้แค่เกินเรื่องนะเนี่ย 4,000 4,800 โอ้โห 4,800 บวก 1,500 เท่าไหร่วะเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมคำนวณก่อน โอ้โห 6,900 UC ยิดเค อะไรครับเนี่ย โอ้ย โอ้โห แล้วตังค์มันก็จะมีด้วย แต่มันสวยจังวะ แต่มันสวยเนาะ โอเคฮะ เราก็เอาวะทุกคน เดี๋ยวผมโทรหา Top Up Gamer ก่อนนะครับ โอเค ของมันต้องมีว่ะ ฮัลโหลครับพี่
ครับ
ครับพี่ ตอนนี้มีโปรอะไรบ้างครับพี่
อ๋อตอนนี้มีโปรเติมครั้งแรกอยู่นะมีหลายแพ็คเลยมี169บาท400 UC 349บาท854 UC 799 2111 UC แล้วก็1,599บาท4,644 UC ครับ
ผมอยากได้ประมาณ 7,000 UC อะพี่ต้องกี่บาทครับเอาไม่ราคาไม่ต้องลดนะพี่ไม่ต้องลดนะ
7,000 UC เหรอเดี๋ยวพี่ดูให้นะ
ครับ ครับ
อ่า2,990 บาทได้ทั้งหมดสักครู่นะครับพี่ดูให้ ไปทั้งหมด 7,584 UC ครับ
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก็ได้ครับพี่
โอเคได้เดี๋ยวพี่เติมเข้าไปให้สักครู่นะ
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
ครับผม
โอเค เอาวะเดี๋ยวจบ stream เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันนะพี่เดี๋ยวผมค่อยโอนไปให้เดี๋ยวเรารอ UC ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้วเขาเติมไวเขาเติมไวครับพี่เขาเติมไวมากครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ เอ้า UC เข้าแล้วบอกแล้วผมบอกแล้วทุกคนบอกแล้วไวมากเป็นไง UC มาแล้วเอาปะ พร้อมกันหรือยัง เนี่ยเดี๋ยวจะไปกดต่อแล้วทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนเลยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับกดหรือยังกดกันหรือยังเนี่ย100 กว่าคนเนี่ยใครมีใครอู้มาเนี่ยมีใครอู้มาเนี่ยต้องกดไลค์ก่อนนะถ้าก็ไม่กดไลค์ผมไม่กดต่อนะครับเอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมไปเปิดต่อนะ ไป รอบนี้ได้อะไรได้กระทะครับผม ผมว่ารอบเนี้ย ผมได้แน่นอน รอบนี้ผมได้แน่นอนผมเชื่อเลยผมมีความรู้สึกว่าเทพเจ้าอนูบิสมายืนอยู่ข้างๆผมอะเนี่ยชุดนี้เลยอนูบิส agent เนี่ยเทพเจ้าอนูบิสนะฮะมายืนอยู่ข้างๆผมแล้วก็พูดใส่หูว่ารอบนี้เปิดได้แน่นอนเขากระซิบผมเมื่อกี้นี่เองเอาไปกดเลย ไอสัตว์อนูบิสแม่งต้มกู มึงไปไกลๆกูเลยนะอนูบิสแม่งต้มกูเอาละครับไปต่อ เอาอันสุดท้ายหมดกระดานบอกเลยว่าหมดกระดานครับผม <laughs> เอ้ยทุกคนรอบนี้ไออนุบิสมันมากระซิบผมอีกแล้วอะมันบอกว่ารอบนี้เปิดแล้วได้แน่นอน <laughs> อนุบิสบอกมาแล้วรอบนี้เปิดได้แน่นอน ไป หมดกระดานกันไปเลยนะครับอ้าว โอ้โห M4 สวยจัด โหยเค ไหนไหนไหนขอดู M4 หน่อยเร็ว ไหนไหน ไหน ไหนไหนพี่ขอดูใกล้ๆหน่อยโอ้โหอย่างเท่เคไอ้เหี้ยมันสวยเกินเฮ้ยดูดิโอ้โหอะไรครับเนี่ยมันต้องเท่อะไรขนาดนี้เท่เกินเท่เกินเบอร์ เราต้องใส่ความน่ารักนะครับโดยการใช้กระเป๋าแมว กระเป๋าฟาโลไม่น่าเหมาะกันเท่าไหร่นะครับเปลี่ยนเป๋ากัน ให้มันเข้ากับธีมเข้ากับธีมอันนี้นะอันนี้มันก็จะขาวเกินไปเฮ้ย อันนี้ก็เรียบนะเรียบหรูดูแพง นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ